ตัวนี้เป็นหลาม
วันนี้ก็บอกไปให้นะครับ
ตุนหลามไก่นะคะ
น่ากินหรอ
ค่ะ เอาเลยค่ะ เทแล้วค่ะ
เอา
โอ้ดีมากไม่เคยเห็นเลยค่ะ
ได้ ได้ตูนออกจากกระบอกไหมครับ
จากกระบอกไม้ไผ่ สุดยอดเลยค่ะ
สุดยอดนะ
มีที่เมืองเลยนี่แหละ มีที่ด่านซ้าย ใช่ไหมคะเนาะไม่รู้ไม่เคยเห็นนะคะเพิ่งมาเห็นที่นี่
เอาเลย
ไอ้นี่นะครับหลามไก่
ไก่ ไก่หลามไก่หลามตุ่นอืม
ครั้งแรกไก่ใส่
ค่ะ ครั้งแรกที่เคยเห็นค่ะ ค่ะ อันนี้คือหลามไก่อันนั้นคือหลามตุ่น
ลามไก่ใส่ยาสมุนไพร
ครับเนี่ยสิบ
ใส่ใส่สมุนไพรไม่แต่สมุนไพร
อืม
ที่
อันนี้ไก่พื้นบ้านนะครับ
นะคะ ไก่พื้นบ้านหลามไก่
ทำ ทำด้วยใส่สมุนไพรพื้นบ้านนะครับ
ค่ะสุดยอดเลยค่ะ
สมุนไพรนี่นี่สมุนไพรอะไรฮะ
ครับสมุนไพรมีตะไคร้ใบบักกูด พริกไทย แล้วก็
ขอบคุณครับ
ไก่พื้นบ้านนะ
ยา ยาสกัด
เออ
สกัดที่
เออสกัด
อ่ายังมีอีกนะคะ ยังมีอีกนะคะ
อ๋อนี่นี่เอามาจากกระบอกไม้ไผ่นะ
จากกระบอกไม้ไผ่เลยค่ะเนี่ย
ครับกระบอกไม้ไผ่นะครับอันนี้กระบอกไม้ไผ่
กับข้าวเรานะคะ คืนนี้
อันนี้เป็นไก่พื้นบ้านนะครับไก่สมุนไพร
อ๋อนี่นี่ต้ม
ข้างนี้เป็นตุนนะครับ ตุนกินได้ทุกส่วนนะครับ ถ้าอาหารของตุนก็เป็นสมุนไพรนะครับ
ต้ม
ถ้าวันนี้ใครไม่มีแฟนมานั้นทำใจลำบากนะครับกินตุนแล้ว
พี่พี่บังบังไฟ
ถ้าตุนนะ
อ๋อนี่ ต้มมาจากกระบอกไม้ไผ่
มันกินรากไม้
นะ
รากไม้แต่ละรากนี่มันมีแต่
เป็นสมุนไพรเป็นยาครับผม
สมุนไพรทั้งนั้นอ่ะ อ่ามันมีรากสามสิบรากย่านางราก
ว่า เอาเอาเอาใส่ไม้ไผ่แล้วก็เผาใช่ไหม
รากหญ้าเก็บ อ่า
ใช่ครับ
เหมือนเหมือนบ้างข้าวหลามใช่ไหม
เหมือนข้าวหลามจ้ะเหมือนข้าวหลาม
อ๋อ
ถึงเรียกไก่หลาม ตุ่นหลามไงคะ
รับไก่รับไก่นะครับ
อันนี้ อันนี้ เราต้ม
ต้องชิมดูนะครับ
ใส่บังหลามน้ำให้มันร้อนๆก่อน
ค่ะเราต้มใส่บ้างหลาม
มีมีอีกไหมครับบ้างหลามมีอีกไหม
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เทแล้วค่ะ เทแล้ว
โอเคแล้วอ๋อนี่ไก่
จ้า ค่ะ
มันมันไม่มัน
เดี๋ยวสักครู่เราจะไปกินกันจะได้บอกรสชาติอีกทีจ้า
จะไม่เหมือนรสชาติจะต่างกันกับว่าเราแกงหม้อครับผมนะ
นะครับกินให้เต็มที่นะครับ
ค่ะ
รสชาติจะต่างกัน
อ๋อนี่ถ้าไม่ได้มาจังหวัดเลยไม่ได้กินนะเนี่ย
ไม่ได้กินค่ะ ถ้าไม่ได้มาที่นี่จะไม่กินและไม่ได้เห็นแบบนี้ด้วยค่ะ
ประชาสัมพันธ์ไปด้วยครับใครอยากตูนต้องมาตำบลอีปุ่มอำเภอ
จ้าได้ค่ะ
ด่านซ้ายจังหวัดเลยเนี่ย
ได้ค่ะ
ตำตำบลอะไร
โรงเรียนธรรมพระโรงเรียนธรรมพระ
โรงเรียนถ้ำพระ
อ๋อ
ได้
มาที่นี่จะได้กินค่ะ
อันนี้ไก่พื้นบ้าน
พี่น้องที่นี่เขาต้อนรับดีมาก
ไปตักข้าวมาด้วยหิวแล้ว
ลาม